ทับมุมนี้ไว้ก็ได้ โอเค ตัดเลยค่ะ เสื้อเชิ้ตค่ะ เสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะพี่ป้ายกระทิงชมพูรุ่นนี้เป็นเบอร์สองนะคะ ราคา สามพันแปดร้อย บาทถ้วนถ้วน รุ่นนี้มันจะเป็นผ้าคอตตอนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกนิดหน่อยก็อาจจะมีผ้าสำลีหรือผ้าอย่างอื่นปนบ้างนะคะ แต่คอตตอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คละไซส์นะคะพี่ส่วนมากจะเป็นลายนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปวันนั้นจะถ่ายรูปไม่ได้ถ่าย <laughs> ใครตามหาเสื้อเชิ้ตแนวนี้นะคะ พี่สั่งได้เลย โอ้แก๊ปนี่ตัวนี้ งานดีนะพี่งานขายดีนะคะ เป็นเบอร์สองนะ แจ้งก่อนลูกค้าบางคนอยากได้เบอร์หนึ่งไม่มีนะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเห็น เห็นเขาขายกันเป็นหมื่นเลย <laughs> ตกใจเลยนะคะ หนูขายเบอร์สองแล้วกันพี่ หนูขายแค่นี้แหละ สามพันแปดร้อย นะคะ ใครจะเอาลูกรีวิวเดี๋ยวส่งให้ฟรีไปนะคะ ใครจะรับลูกใหม่ยังมีสินค้านะคะ พร้อมส่งนะคะ เป็นแขนสั้นกับแขนยาวปนกันเป็นเสื้อเชิ้ตแบบนี้นะคะ ใส่ได้ ตลอดนะคะ ใส่ทำงานนะคะ ใส่เที่ยวใส่ได้หมดอยู่แล้วเนาะ เสื้อเชิ้ตนะคะ งานดีพี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็เฉลี่ยให้สักประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ เบอร์สองอ่ะเนาะ แต่พี่เอาไปซักนะคะ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่ขายเชิ้ตแนวเนี้ยซักรีดก่อนขายอยู่แล้วนะคะ เนาะ ซักรีดก่อนขายอยู่แล้วเด้อ ขายได้ราคานะคะ เสื้อเชิ้ต เออ โอ้ยพี่งานดีค่ะ ผ้าบางนะคะ รีวาย มันจะมีแบรนด์ด้วย อย่างเมื่อกี้ก็โปโลใช่ไหมที่อเลวางก่อนหน้านี้อ่ะมีโปโล มีแก๊ป มีแชป มีรีวาย มีอะไร โอ้ยกล้องสั่นจัง ก็จะมีแบรนด์ให้ลูกค้าได้แยกขาย อัพราคาได้อีกนะคะพี่สำหรับงานเชิ้ตเนาะ
ส่วนลงส่วนหนึ่งเล่นเกมนะ
สามพันแปด พี่ได้ผ้าร้อยเท่าไหร่วะร้อยเจ็ดร้อยแปดเลยเนาะร้อยเจ็ดสิบตัวบวกลบแล้วกันนะคะสี่สิบห้ากิโลกระสอบหนึ่งนะคะต้นทุนเฉลี่ยออกมาก็ยี่สิบกว่าบาทพี่ไม่แพงนะคะพอคิดต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวแล้วก็จะ ไม่แพงเลยนะคะพี่ เนี่ยโปโลอีกแล้วเนี่ยโปโลอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็โปโลนะ Ralph Lauren นี่ดูโลโก้นี่ เข้ากล้องปุ๊บพี่นี่แบบถ่านเลยนะเนี่ย เลย พี่นี่ถ่านดีๆเลยนะเข้ากล้องไปปุ๊บ ก็ทาครีมกันแดดแล้วนะ <laughs> ร้านอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองค่ะลูกค้าค่ะอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองจ้า จะมาซื้อเองที่โกดังก็ได้นะคะหรือลูกค้าจะสั่งมีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญสุดาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเรารีวิวกันแบบนี้ทุกวัน <laughs> ทอมมี่ ใครอยากได้นะคะสั่งได้เลยนะเชิ้ตขายดีนะคะขายได้ตลอดปี รับรีวิวพี่ธานีโอเคจัดไปคุณพี่หนูปักหมุดคุณพี่นะคะคุณพี่ inbox หลังไมค์เลยนะ ใครสนใจอยากสั่งนะคะค่าส่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทค่ะลูกค้าขาค่าส่งอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทนะคะ ซี เค ตัวนี้ มองไม่เห็นเลยพี่เอต้องมาใกล้ๆ <laughs> ลูกค้าดูหน่อยเออ ซี เค ค่าส่งจังหวัดธรรมดาธรรมดาเลยก็คือสองร้อยบาทแต่ถ้าเป็น ยะลาปัตตานีนราธิวาสหรืออะไรที่แบบ ไกลๆเนี่ยก็อาจจะมีสองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบแล้วแต่อำเภอและตำบลอีกทีนะคะแต่ทั่วไปเลยคือประมาณนี้เลยพี่สองร้อยบาทนะคะ ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะพี่รีวิวเนี่ยหนูส่งฟรีพี่ธานี ส่งฟรีให้เพราะว่า แกะแล้วนะคะ <laughs> ยืมแกะก่อนนะคะ แต่ได้ทุกตัวแน่นอนพี่คุณพี่ดูรีวิวได้เลยนะคะ ให้ดูทุกตัวได้ทุกตัวแน่นอน ใครอยากสั่งนะคะพี่ยังมีสินค้าอีก เยอะพอสมควรเนาะรอบนี้เข้าเยอะ ให้ลูกค้าได้สั่งไปขายไป ทำกำไรกันนะคะพี่ ไซส์ก็ ไซส์ผู้ชายนะคะพี่ M L X L สอง X ไซส์จะค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยเพราะเป็นไซส์ผู้ชายนะคะ สี่สิบห้ากิโลกรัมจ้าลูกค้าขากระสอบสี่สิบห้ากิโลนะ เป็นงาน ยู เอส นะคะกระสอบ เมกาเนาะกระดุมมุกนี่ตัวนี้ แขนสั้นแขนยาวปนกันนะคะ ส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคอตตอนนะคะอาจจะมีผ้าอื่นปนนิดหน่อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเลอะอะไรพวกนี้ก็มีนะคะสักประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกระสอบเนาะหนูแจ้งละเอียดยิบยิบยิบแล้วนะตัวนี้ Quiksilver ผ้ามือสองนะคะพี่ไม่ผ่านการคัดใดๆนะคะลูกค้าทอมมี่นี่พี่เอ ทอมมี่ทอมมี่มาดูหน่อยทอมมี่ เนี่ยตอนนี้ก็คือทอมมี่นะคะเลอะหน่อยเอาไปซักเชิ้ตพวกนี้หนูเห็นลูกค้าหนูซักก่อนไปขายกันทุกคนเลยพี่ <laughs> เนาะเชิ้ตมันต้องซักรีดหน่อยเนาะเชิ้ตนะคะ บางตัวก็ไม่เลอะถ้าตัวไหนไม่เลอะพี่ๆขายได้เลยเนี่ยอย่างเลอะเงี้ยเลอะฝุ่นเนี่ยซักก็ออกนะคะขยี้ขยี้หน่อยแปรงหน่อยก็ออกนะคะพี่ ตัวไหนซักไม่ออกจริงๆก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เสียไปแล้วกันนะคะแต่ลองซักดูก่อนนะคะ ขายผ้ามือสองอันดับแรกเลยเนี่ย ซักก่อนก็ดีพี่ <laughs> บางคนก็ไม่ซักกันแล้วแต่เนาะ หนูอย่างหนูเจอลูกค้าหน้าร้านเงี้ยโอ๊ยพี่ต้องซักก่อนไม่ว่าขายอะไรพี่ต้องส่งซัก แชป บางคนโอ๊ยพี่ไม่ซักพี่ไปกองเลยเออ ได้หมดนะคะแล้วแต่ความถนัดของเราเนาะ แต่บางคนบอกว่าพอซักรีดแล้ว มันมันดูน่าซื้อแล้วมันแบบอัพราคาขึ้นมาได้นะคะ ตัวนี้กระดุมมุก กระดุมมุกก็ทำราคาได้นะเพราะว่า ลูกค้าแบบ ชอบ แบบกระดุมมุกพี่ขายแพงอะไรอย่างเงี้ยเพราะกระสอบกระดุมมุกล้วนก็คือหมื่นหมื่นสองหมื่นสามอย่างเงี้ยพี่กระสอบเสื้อเชิ้ตกระดุมมุกล้วนน่ะมีนะหมื่นเท่าไหร่วะหมื่นสองห้า เออถ้าใครชอบเชิ้ตแบบเนี้ยแล้วเป็นกระดุมมุกล้วนๆมีนะพี่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะคะ เห็นปะราคาโดดปะ โคลัมเบีย เนี่ยอันเนี้ยสามพันแปดนะคะแต่พอเป็นกระดุมมุกล้วนปุ๊บหมื่นสองพันห้าร้อยเออราคามันไปคนละแบบ <laughs> คนละโยชน์เลยนะคะ ใครชอบใครอยากขายจัดได้เลยคุณพี่ราคา ไม่แรงนะคะ ราคาแบบ กลางๆจับต้องได้เนี่ย สามพันแปดร้อย ตัวนี้ทอมมี่มันจะมีแบรนด์นะมีแบรนด์ติดมานะพี่อย่างตัวนี้ทอมมี่มั่ง ซี เค Levi's Chaps Gap อะไรเนาะ ที่เราจะเจอตรงเนี้ยนะคะเราก็สามารถเอาไปแบบคัดแยกขาย ทำราคาได้นะคะ กระดุมมุกปะเออเนี่ยกระดุมมุกอีกแล้วกระดุมมุกก็ทำราคาได้อีกเนี่ย เจอเห็นหลายตัวอยู่นะพี่ๆเอาไปคัดไปแยกกันเอาเด้อ สามพันแปดร้อย ได้ผ้าราวๆร้อยเจ็ดสิบ ตัวบวกลบนิดนึงนะคะร้อยเจ็ดสิบบวกลบมันเป็นกระสอบชั่งสี่สิบห้ากิโลกรัมเด้อ อุ้ยตัวนี้วินเทจมากเลยอ่ะ วินเทจมากเลย อืม เห็นไหมพี่ส่วนมากมันจะเป็นลายนะ ลายสก๊อตมั่งลายตารางมั่ง เนาะ เป็นลายแบบนี้แหละ ผ้าบางเนี่ยค่ะพี่ ผ้าจะค่อนข้างบางนะรุ่นนี้นะคะใครใครแบบชอบถามแบบสก๊อตผ้าบางสก๊อตผ้าบาง เอางานนี้ไปขายเลยพี่เอางานนี้ไปขายเลยนะคะ ขายดีเลย ตัวนี้กระดุมมุกอีกแล้วเห็นไหมกระดุมมุกก็มีนะคะ นี่วันนี้วันอะไรวันอังคารเหรอหรือจันทร์ จันทร์เหลืองอังคารวันนี้อังคาร อังคารใช่ไหม มันไปทางนู้นเรื่อยเลย <laughs> เออ ถ้าเป็นกระสอบใหม่ถ้าคุณพี่ซื้อกระสอบใหม่ที่ยังไม่ได้แกะก็งานแบบนี้แหละลูกค้างานคล้ายๆกันเลยตัวนี้แก๊ปค่ะ ก็จะเป็นเชิ้ตประมาณนี้นะคะแขนสั้นแขนยาวรวมกันนะคะพี่แบบละตัวค้ากันมาแบบนี้นะ ใครอยากสั่งสั่งได้เลยนะคะ พรุ่งนี้ส่งของปกตินะพรุ่งนี้ยังส่งสินค้าอยู่นะคะลูกค้ายังสั่งกันได้เรื่อยๆเลยจนถึงวันที่เก้า เก้าค่อยแบบ วันสุดท้ายเนาะเก้า เก้า เดี๋ยวแจ้งหน้าเพจคืนนี้แหละ Arrow Arrow เนี่ยเยอะนะพี่เห็นไหม ค่อนข้างเยอะนะกระสอบหนึ่งอะได้หลายตัวนะคะ คุ้มแน่นอนต้นทุนเฉลี่ยยี่สิบกว่าบาทอันนี้อะไรโปโลเออ มีแบรนด์อีกต่างหากนะคะ เสื้อโปโลเราเหลือแค่สามสี่ห้าลูกแล้วมั้งเนาะ ป้ายเหลืองเล็ก ไม่ต้องรีวิวแล้ว สามพันแปดพี่ฟ้าใสจ๋าราคาอยู่ที่สามพันแปดร้อยบาทจ้า กระดุมมุกอีกแล้วนี่ เนี่ยกระดุมมุก สั่งได้เลยนะคุณพี่ใครที่ดูอยู่แล้วอยาก อยากสั่งนะคะมีสินค้านะมีในสต็อกนะคะทัก inbox สั่งได้เลยเด้อ ผ้ามันบางนะพี่จำนวนตัวมันเลยค่อนข้างเยอะเนี่ย รีวิวมาตั้งนานแล้วเห็นไหม แอล แอล Bean แบรนด์ก็สามารถทำราคาได้ไซส์จะอยู่ที่ประมาณ M L X L สอง เอ็กซ์ แอล เลยคุณพี่ อันนี้จะไม่ใช่ oversize นะถ้าเป็น oversize อ่ะเชิ้ต oversize ก็ ก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะคะโปโลอีกแล้วอันนี้จะเป็นรวมไซส์นะคะแต่จะมีตั้งแต่แบบเล็กใหญ่ปนกันเลยคุณพี่ กลิ่นนะเนี่ยกลิ่นไส้กรอก <laughs> ได้กลิ่นแล้วหิว อ่ะโปโลอีกแล้วโปโลหลายตัวเนี่ยไม่หิวแล้วอิ่มแล้ว ส่วนมากมันจะเป็นลายแบบนี้พี่ ไม่ให้ส่วนมากหรอกทั้งกระสอบเลยมั้ง <laughs> เจอสีพื้นบ้างไหม น้อยอ่ะที่จะเป็นสีพื้นส่วนมากมันจะเป็นลายอ่ะพี่ลายแบบเนี้ยลายแบบตารางลายสก๊อตลายอะไรพวกเนี้ยนะ อันนี้เป็นกระสอบเบอร์สองนะคะย้ำอีกทีหนึ่งเป็นกระสอบเบอร์สองราคาที่ สามพันแปดร้อย นะคะ ลูกค้ามาถามหาเบอร์หนึ่งหนูไม่มีของนะแต่แบบหนูเห็นบางบางบางคนเขาขายอยู่หมื่นหมื่นกว่าอย่างเงี้ยพี่ เบอร์หนึ่งสี่สิบห้ากิโล อันนี้เบอร์สองขายให้ไปเลย สามพันแปดร้อย นะคะ ราคาค่อนข้างต่างกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ อันนี้นะพี่คือมันก็ค่อนข้างสะอาดตัวนี้ Wrangler เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็คือมีนะคะ มีปกติของเสื้อผ้ามือสองนะคะ กระดุมมุกอีกแล้วค่ะ หืเอ้ยมีแวนด้วยค่ะตัวนี้แวน ใครชอบสั่งได้เลยนะคะคุณพี่อุ้ยตัวนี้สวยนะพี่เอถืออะ แขนสั้นแล้วดูข้างหลังมีแบบเออเห็นปะ มีปักนะคะ โอ้โห <laughs> ทำไมเลี้ยวมาอย่างนี้เนี่ยตกใจอะเนี่ย เออ <laughs> ถ้ารถชนพี่นะเล เอ็งสบายเลย
หัวเราะเลย
<laughs>
แก้บนอีก
ไอเบนซ์ไปบวชเลยอะ <laughs> แล้วบอกเขาว่าส่งวันนี้หรือพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
โอเค ป้ายนี้สะอาดเปิดมารอบที่แล้วไม่มีเสียเลยเลอะอยู่สามสี่ตัวแบรนด์เยอะมากขอบคุณค่ะพี่พี่พี่อุ้มหรือพี่อ้ำเดี๋ยวด่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ผิดอีกอ่านผิด <laughs> คือมันมันมีตัวเลอะไงพี่ตัวเลอะแต่อย่างที่หนูบอกว่า ซัก เลอะเนี่ยมันสามารถซักได้นะ ทอมมี่อีกแล้ว บางคนแบบ เลอะเขาก็ซักอะพี่ มันก็จะมีบางตัวที่ขาดนะคะขาดตัวไหนขาดเนี่ยคือพี่ต้องทิ้งแล้วแหละใช่ป่ะ <laughs> แต่ตัวไหนที่เลอะพี่สามารถซักได้ไง อันนี้มันคือเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียของผ้ามือสองบางคนไม่รู้ บางคนคิดว่า ซื้อมือสองก็จริงแต่จะต้องไม่มีตัวขาดไม่มีตัวเลอะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะกระสอบมือสองถ้าใครบอกพี่ว่า ไม่มีขาดไม่มีเสียไม่มีเลอะนั่นแหละ นะคะ เขาน่าจะ ไม่ถ้าไม่เขาไม่โกหกเขาก็ <laughs> เขาก็ไม่ได้พูดความจริงแค่นั้น <laughs> อยู่สองอย่างแค่ไม่ไม่โกหกแต่ไม่ได้พูดความจริงแค่นั้นนะคะแก๊ป งานดีค่ะพี่งานค่อนข้างดีคือมันขายขายแบบขายขายค่อนข้างดีไง โปโล หนูเห็นลูกค้าหนูบางคนแบบโอ้มาอาทิตย์หนึ่งแบบสองลูกสามลูกเงี้ย ก็ขายดีนะเขาขายตลาดพี่เขาไม่ได้ขายไลฟ์สดแต่ถ้าเป็นใครที่สามารถขายออนไลน์ไลฟ์สดได้อันนั้นอ่ะคือเอา เอาได้เยอะซื้อทีซื้อได้เยอะนะคะเพราะว่าเขาไลฟ์สด เขาไลฟ์สด ไลฟ์วันหนึ่งเขาขายได้หลายตัวแต่ถ้าพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดเนี่ย มันจะไม่ไม่ค่อยแบบ ขายได้ไวเหมือนกับขายออนไลน์อะพี่ เพราะว่าตลาดนัดลงนัดเดียวเนี่ย ขายได้แค่บ่ายสามโมงถึงหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะมันก็ไม่ได้แบบ ขายได้ไวเหมือนเหมือนแบบออนไลน์เนาะออนไลน์มันขายได้ตลอด รอบที่แล้วได้มาสวยมากลูกค้าก็ชมจริงเหรอคุณพี่ขอบคุณนะคะกดไลค์ให้ก่อน ขอบพระคุณมากนะคะพี่สำหรับคอมเมนต์ ชื่นชมนะคะ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ หนูก็รีวิวตามเนื้อผ้านะพี่แต่อย่างที่หนูบอกแหละทำไมหนูถึงพูดได้ว่าขายดีก็เพราะว่าส่วนมากลูกค้า ก็สั่งไปซื้อซ้ำอ่ะพี่ซื้อแล้วซื้อซ้ำนะคะตามหาพอเวลาของหนูหมดเนี่ย มายังมายังรอจองมาแล้วบอกด้วยมาแล้วพี่เอาห้าลูกนะมาแล้วพี่เอาสามมาแล้วพี่เอาคือแบบหนูก็เลยรู้ว่างานเนี้ยมันเป็นงานที่ขายดีนะคะใครที่ยังไม่เคยขายก็อยากจะบอกอยากจะให้แบบลองนะคะเออเผื่อเราขายดีเหมือนคนอื่นเขาเนาะ ทอมมี่จริงจ้ะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะขายดิบขายดีนะคุณพี่อ่ะดิกกี้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแบรนด์ให้เราได้แบบ อัพราคากันได้อีกต่างหากนะคะผ้ามือสองมีเสน่ห์ตรงนี้เนาะ อ่ะ นี่นะทุกคนสำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะอยากได้แคปหน้าจอทักแชทเลยส่วนพี่ธานีได้ลูกรีวิวเดี๋ยว โอนเลขบัญชี บริษัทที่ปักหมุดอยู่ได้เลยนะคะ อ่าแคปหน้าจอเลยค่ะใครสนใจนะคะ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะเจอกันคลิปต่อไปเด้อ